คำถามที่จะถูกคัดมาในวันนี้จะเป็น top comment หรือว่าเป็นคำถามที่ดูน่าสนใจเกี่ยวกับ member ท่านนั้นๆนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะที่มาทำรายการนี้ขึ้นมาซึ่งยังไม่มีชื่อเพราะว่าชื่อไปซ้ำกับพี่แจนนั่นเอง <laughs> หนูเพิ่งรู้ตอนที่แฟนคลับบอกนะคะก็เลยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแล้วเพราะตอนแรกก็คือเราจะเป็น parody ของรายการโหนกระแส รายการฮอตฮิตของประเทศไทยนะคะก็หนูก็จะเป็นอุ่งกันเชียงนะคะจากที่แฟนๆส่งมารายการชื่อรายการก็ กะว่าจะต้องเปลี่ยนจากโหนกระสวยเป็น กระซวยอะไรอย่างงี้ไหมนั่นแหละค่ะนั่นแหละขอบคุณทุกคนที่มาดูในวันนี้นะคะเนื่องจากว่าทำรายการนี้ขึ้นมาเพราะรู้สึกว่า member เราไม่ค่อยได้เจอกับแฟนคลับในเนื่องจากด้วยสถานการณ์ช่วงนี้หรือว่าใดๆก็แล้วแต่ทำให้ตอนนี้เรายังไม่ได้เจอกันนะคะ ก็เลยทำรายการนี้ขึ้นมาไม่ใช่แค่แฟนคลับของออนเองแต่จะเป็นแฟนคลับของ member ก่อนอื่นเลยก็บอกว่ากฎกติกาง่ายๆนะคะที่บอกนั่นก็คือขอบคุณค่ะคำถามที่จะถูกคัดมาในวันนี้จะเป็น top comment หรือว่าเป็นคำถามที่ดูน่าสนใจเกี่ยวกับ member ท่านนั้นๆนะคะอันนี้บอกกติกาก่อนก็คือ อันไหนที่เห็นขึ้นมาเป็นแบบเป็น top comment top บนเลยแหละหรือว่ามีการกดหัวใจมากสำหรับคอมเมนต์ในอันนี้หนูก็จะใส่สูตรนิดนึงนะคะวันนี้มาประกาศนั่นแหละค่ะหนูก็เลยจะนำคอมเมนต์นั้น และ ชื่อ member ที่ท่านได้พิมพ์ลงมานั้นหนูก็จะได้ทำการเชิญชวนไปนะคะนั่นก็คือการ phone in แต่หลังไมค์มาแล้วเรียบร้อยนะคะก่อนที่จะเข้ามาสู่รายการแล้วก็มีการนัดแนะมีเตรียมแล้วก็มีบอกคำถามไปบางส่วนแล้วเพื่อที่จะให้ member ได้เตรียมตัวก่อนแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะมีคนหลังไมค์มาประมาณว่ากลัวว่าแบบอย่าถามคำถามที่มันหมิ่นเหม่หรือถามคำถามที่มันยากเกินไปสำหรับน้องอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการดราม่าทุกประการไม่ต้องห่วงนะคะคือรายการนี้เป็น parody ค่ะฮ่าฮ่าเฮฮากันเรามา enjoy กันคือไม่ต้องแบบเกรงหรือกังวลขนาดนั้นนะเองนะคะคือตอนนี้คือจริงจังมากปกติไลฟ์ไม่เคยจริงจังขนาดนี้นี่คือจริงจังมากแล้วนะคะเรียบร้อยไหมคะ <laughs> ก็วันนี้ตอนเย็นหนูก็ได้โทรไปหา member ที่ขึ้นอยู่ใน top comment ประมาณ3ท่านคือที่2ท่านครึ่งเนี่ยเพราะอีกท่านนึงเนี่ยกำลังติดงานอยู่ซึ่งเป็นงานที่ยังบอกไม่ได้แต่ว่าเป็นงานที่แบบก็ต้องรอลุ้นเวลากันว่าเขาจะ <laughs> ทำงานเสร็จหรือยังหรือยังไม่เสร็จแต่ก็เลยดีลกันแล้วว่าถ้าเกิดโทรไปแล้วอยู่รับ